สวัสดีครับ วันนี้ ผม จะมา สอนทุกคน ในการสร้างเว็บเพจนะครับไม่ใช่ขออภัยครับ ในการสร้างเว็บไซต์นะครับด้วย ด้วยเว็บไซต์ทีหนึ่งชื่อเว็บไซต์ของมันก็คือ wordpress นะครับ ซึ่งเราจะพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เป็นภาษา อังกฤษนะครับ ตัว Word นะครับขึ้นมา ก็คลิกเข้าไปเลย wordpress dot com wordpress dot com นะครับ อ่าอุ้ยเดี๋ยวนะครับ คือมันยังเป็นอันเก่าอยู่ครับ เดี๋ยวผมออกจากระบบแป๊บนึงครับ ปุ๊บ นี่คือหน้าตาของเราเมื่อเราเข้ามาได้แล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดเราก็ต้องกดที่ get start นะครับ เนี่ย get start ปุ๊บ มันจะขึ้นให้เราเลือก เลือกว่าเราจะเลือกสร้างแบบ blog post แบบไหน ผมแนะนำเพื่อนเลยนะครับ ที่ใครที่ยัง ยังไม่ค่อยแม่นในภาษาอังกฤษนะครับผม แนะนำให้แปลภาษาครับผม เพราะว่า ใครยังไม่คล่องนะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับ การสร้างไซต์นะครับผม เป็น สร้างเว็บ สร้างเป็นสตูดิโอ สร้างเป็นร้านค้าอะไรนะครับ เราซึ่งวันนี้เราจะมาทำคือสร้างเป็นบล็อกนะครับ เราก็คลิกไปที่บล็อก แล้วเราก็ เลือกธีมออกมาเลยครับ เลือกธีม ก็มีธีมมากมายให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกเอาเลยหนึ่งอย่าง ผมเลือก อ่า อันนี้ครับ เราจะชื่อชื่อ ให้ใส่ชื่อ ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล เราจะตั้งชื่อ ยู อาร์ แอล เราเป็น จะทำอันนี้ตั้งเป็นชื่อผมนะ เอ ไอ เอ่อ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ลองดูว่ามันได้ไหม อ่า มันก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ เป็นบล็อก เป็น ดอท คอม เป็นบล็อก อะไรมันก็จะมีแนะนำให้เรามานะครับ แต่เราก็เลือกใช้นะครับ ฟรีของฟรีเราเลือกของฟรีก่อน อันนี้ก็ เลือกของฟรีไปก่อนนะครับผม <laughs> ที่อยู่อีเมล มาถามที่อยู่อีเมล เมื่อกี้ผมเพิ่ง สมัครอีเมลใหม่ไปเมื่อกี้นะครับ เราก็จะใส่อีเมลของเราลงไป อีเมลของเราเอ่อ เป็น เอ ไอ หนึ่งเก้าเก้า นะครับ เอ่อ นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านลงไป สร้างบัญชีของเรา อ๋อ รหัสผ่าน นะครับ ขออภัยรหัสผ่าน อ้าวทำไมมันไม่ได้ อ่า พร้อมๆกันน่ากลัว แล้วคลิกที่ดำเนินการต่อครับ คือมันน่าจะบอกว่าผมใส่รหัสผิด แบบเกินสองครั้งนะครับมันก็ มันก็จะแนะนำขึ้นมาแรกๆมันจะแนะนำวิธีการใช้ก่อนนะครับ แล้วก็ ง่ายๆก็สำหรับมือใหม่ที่ผมแนะนำไปก็คือแปลภาษาตัวนี้นะครับ จะเลือกง่าย เวลาเราจะใช้งานอะไรแล้วก็ เลือกง่ายขึ้นนะครับผม นี่คือ หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับผม นี่คือเว็บไซต์ของเรา อ่าจะมาเริ่มกันเลย เราคลิกที่เว็บไซต์ใช่ แล้วเราไปคลิกที่ธีมนะครับ เราปรับแต่ง ปรับแต่งธีม อ่า มันขึ้น โหลดอยู่นะครับผม ช้านิดนึง นี่นะครับผมชื่อเว็บไซต์ นี่นะครับเราก็จะไปกำหนดชื่อเว็บไซต์ เราผมจะทำเว็บไซต์เกี่ยวกับ วิทยาการคอมพิวเตอร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็ tagline ก็ เป็นชื่อของผมนะครับ เป็นเว็บไซต์ของผมก็ต้องใส่ใส่ชื่อของผมเลย ไอคอนนะครับ เวลาที่เราเลือกไอคอนเราเลือกที่รูปเลยครับ ไอคอน นี่คือรูปที่ทาง อ่า wordpress เขา อันนี้มาให้ครับ เขาให้มาเลยนะครับสำหรับ ทีมนี้เราก็เลือกนะครับ ซอสไฟล์ก็เลือก เรามีรูปไหมเรามีรูปไหมอ่านี่ครับแล้วก็เลือกรูปนี้ลงไป แล้วก็คลิกเลือก ร้านจะให้ตัดกรอบครับ เราก็เลือกอ่าไหนพอดี ตรงไหน ตรงไหนพอดี ตรงไหนสวย โอเค ตรงนี้ครับ นี่เป็นไอคอนเบราว์เซอร์ครับ เป็นบริเวณตรงนี้ครับ เป็น เป็นรูปเล็กๆนะครับ เป็นรูปขึ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็กดเซฟ กดเซฟนะครับ กดกลับครับ แล้วก็มาใส่มาตรงที่สีและพื้นหลังครับ เป็นสีพื้นหลังผมเลือกสีได้ตามสบายครับ ผมจะเลือกอันนี้ เลือกอันนี้ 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 เลือกอันนี้ก็ได้ครับ เริ่มต้นปึ๊บนะ ปึ๊บนะโอเคครับผม ผมเลือกสีนี้แบบ สวยดีอ่ะ โอเคละ นี่กดกลับครับ แบบอักษรอันนี้จะเป็นรูปแบบอักษรนะครับ ทีมเริ่มต้นเราสามารถเลือกแบบอักษรได้เยอะมาก แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอประมาณ ทีนี้ header image ก็คือรูปนะครับ รูปตรงนี้ครับ รูป รูปบริเวณอย่างนี้เราจะใส่เป็นรูปอื่นก็ได้นี่คือรูปที่ เขาเลือกให้มาครับแต่ผมก็ผมว่ารูปนี้โอเคผมไม่เปลี่ยนนะครับ ทีนี้แถบเมนูนี้เลือกตัวเลือกเนื้อหานะครับผม แสดงวันที่แสดงหมวดผู้เขียนแสดงก็เลือกแสดงอะไรก็เลือกไปนะครับ ก็ widget ส่วนหัวและส่วนท้ายแถบข้างนะครับแถบข้างเราจะเพิ่มอะไร แถบข้างก็คือตรงนี้ครับคือแถบข้างบริเวณนี้นะครับ นะครับคือมันมีอ่า search ให้เราหาแล้วเราเราก็เพิ่มเลยครับเราเพิ่มเป็น ปฏิทิน เราจะเพิ่มเป็น เอ่อ อะไร อินสตาแกรมอย่างนี้ก็แล้วก็เพิ่มลงไปได้ ไล่เข้าถึง อินสตาแกรม ไม่ไม่ ผมไม่เอา ผมไม่เอาครับผมไม่เอา ผมก็ ลบเลยครับผม ครับผม แล้วก็เซฟนะครับ ครับผมแล้วก็ส่วนท้ายกระดาษส่วนท้าย สุดท้ายก็คือนะครับเป็นคลังเก็บ ที่มันบอกเป็นเหมือนกันแบบนี้นะครับมันก็เป็นแล้วก็จะแก้แล้วก็จะเพิ่ม เพิ่มเกมมาใหม่เป็น ประตูที่ฉันชอบอย่างนี้โพสล่าสุดอย่างนี้ก็ได้ครับโพสล่าสุดอย่างนี้ ก็ขึ้นมาเลยนะครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็แสดงมาเรื่อยๆก็แถบซ้ายแถบข้างข้างก็ส่วนท้ายไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คือ Trick Font แห่งนะครับกระทู้ล่าสุดของคุณหน้าเว็บคงที่ กระทู้ล่าสุดของคุณก็คือมันจะแสดงกระ กระทู้ล่าสุดของเรานะครับที่เราเพิ่งโพสต์ไป แล้วส่วนนี้ก็คือตัวปรับแต่ง ปรับแต่งธีมนะครับซึ่งเราต้องเซฟผมยอมไป เซฟปุ๊บแล้วก็กดออกสามารถกดออกได้เลยนะครับ ส่วน อ่านี่ครับคือหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ส่วนนี่คือ อี พี หนึ่งนะครับผม ซึ่ง อี พี นี้จะสอนเกี่ยวกับเบื้องต้นแค่ สร้างเว็บถึง ตั้งแต่ขอไหมครับตั้งแต่สร้างเว็บถึง ได้ไม่ใช่สิขอไหมครับตั้งแต่เข้า เข้ามาสมัครตั้งแต่เริ่มสมัครจนถึง เปลี่ยนธีมนะครับ อี พี ต่อไปเราจะสอนในการเขียน blog post นะครับ ขอบคุณครับกด ชอบก็กด subscribe ได้เลยนะครับผม